สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับไอจินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้นะผมซึ่ง หายกันไปยาวนานนะผมกับกิจกรรม Free Fire นั่นเองนะผมเออ <laughs> พี่เขาแบบพักผ่อนนิดนึงนะผมต้องขออภัยด้วยที่แบบว่าไม่ได้แจ้งให้น้องๆหรือว่าท่านผู้ชมทราบนั่นเองนะผมต้องขออภัยณที่นี้ไว้ด้วยนะครับผมมาซึ่งวันนี้นะผมพี่ไปดูทางด้านของกิจกรรมมาแล้วนะผมซึ่งกิจกรรมที่วันนี้ที่จะมาแนะนำน้องๆก็คือ กิจกรรม กิจกรรม skin ปืน นั่นเองนะผมมาซึ่งรอบนี้จะเป็นทางด้านของ skin อะไรหน้าตายังไงเท่ไหมหล่อไหมและที่สำคัญคือคุ้มไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็ฝากกัน กดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองวันนี้ก็ถ้าน้องดูดีๆพี่มาในธีมสีม่วงจะไม่ร่วงได้ไงเอ้ย รถก็ม่วงแรงก็ม่วงหน้ากากก็ม่วงคาตานะก็ม่วง ที่โชว์ปืนก็ม่วงเอ้ยโอ้โห แต่แต่น้องชิบะนะไม่ม่วงนะ <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันดีกว่านะผมไป นี่เลยนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะมีชื่อว่าคลังแสงอาวุธอัปเดตปืนเข้าตู้นั่นเองนะผมมาด้วยกันสี่กระบอกสี่แบบด้วยกันนะผมมาไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็น เก้าสี่ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด หรือว่า ยู เอ็ม พี และฟาร์มาร์นั่นเองนะผมมากิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่แปดกันยายนนะผมไปถึงวันที่ห้าตุลากันเลยทีเดียวนะผมมีเวลาแบบเป็นเดือนอะให้น้องๆเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มกันได้นะผมมาคลิกเข้าไปเลยนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมตู้ก็ประมาณนี้เลยนะผมนี่ ถ้าสังเกตดีๆพี่มีสามนะขาด เอ เอ็น อะเอ้ย วันนี้มาล่า เอ เอ็น กันนะผมว่าจะได้หรือเปล่า ก็ตู้นี้นะผมมีทั้งหมดสี่กระบอกด้วยกันนะผมครบหนึ่งร้อยการันตีมาพร้อมกับโทเค็นนั่นเองนะผมก็คือน้องเนี่ยแบบว่าเกลือจริงๆ สุ่มหนึ่งร้อยครั้งการันตีเลยนะว่าสี่กระบอกเนี้ยได้รับแน่นอนนะผมหนึ่งกระบอกนั่นเอง มาภายในตู้มีอะไรบ้างหนึ่งโทเค็นกลางนะผมโทเค็นกลางมีเยอะสุดสี่โทเค็นด้วยกันแล้วก็น้อยสุดจะเป็นหนึ่งนั่นเอง สองจะเป็นโทเค็นผมไว้แลก skin ปืนนั่นเอง สามจะเป็นแบบเกลือนะอันนี้ก็เกลือนะบัตร บัตรตู้ lucky หรือว่า ตาล่าสังหารนั่นเองนะผมมาคร่าวๆก็ประมาณนี้เอ้ยแล้วก็บัตรโกนะผมเอ้ยอย่าลืมมาไปดูการแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะผมมาเข้ามาปุ๊บ ใช้โทเค็นสิบโทเค็นเท่านั้นนะผมเพื่อในการแลก skin นะผมแล้วก็มี โทเค็นกลางให้ด้วยนะผมใช้ ห้าโทเค็นด้วยกันนะผมอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบสิบ สิบป่ะพี่ไม่แน่ใจหรอกพี่ต้องขออภัยด้วยนะผมเพราะว่า พี่มีแล้วนั่นเองนะผมนี่ขิงเลยขิงเลยแค่ขิงเลย มีสามกระบอกเลยขิงเลย ขาดกระบอกเดียวแล้วผมก็คือ เอ็น เก้าสี่ นั่นเองวันนี้มา มาดูกันว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะผม หนึ่งครั้งจะเป็นสิบห้าเพชรสิบครั้งจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะผมมา
Okay.
วันนี้ ไม่ต้องรีจัดไปเลยผมพี่ก็ สุ่มให้ดูแบบคร่าวๆพอนะผมว่าตัวนี้มันเกลือหรือเปล่าแต่ว่าดูจากการโทเค็นแบบสิบโทเค็นเนี่ยพี่ว่ามันน่ากลัวอยู่นะเออ แบบคร่าวๆนะก็แบบ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรการันตีหนึ่งกระบอกนั่นเองครับผมเออถ้าแบบน้องคนไหนแบบว่าเกลือจริงๆนะมาพี่ก็จะสุ่มแบบ แบบอะไรเขาเรียกอะไรนะแบบสุ่มให้ดูนะว่ามัน ออกยากหรือเปล่านั่นเองมา โอเค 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 อือหือ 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 เฮ้ยสี่สี่ตัวแค่นะ หมายถึงอีโวอ่ะ ก็ดูนะครับผม <laughs> แล้วก็อีกครั้งนึงว่าเผื่อแบบน้องแบบว่าเฮ้ยพี่มันแบบว่า มันอาจจะแบบ แยกแค่ครั้งเดียวไงแยกแค่ครั้งแรกอย่างเงี้ยมาครั้งที่สองผม นั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาหนึ่งว่ะเฮ้ย เฮ้ย อันเนี้ยถ้าแบบว่าเป็นแบบ แบบถ้าเป็นแบบโล่นะพี่น่าจะขึ้นแบบ Grandmaster นะอันเนี้ย <laughs> ออกแต่ตาล่าสังหารนะโอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อฮะ อ่ะถ้าน้องไม่เชื่อพี่จะสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะไป คือถ้ามันไม่ออกไอ้ตัวแค่เนี้ยพอนะ มา นั่น ก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> ดูนี่พี่ว่าทำไมมันใช้แบบสิบโทเค็นโอ้โห ที่ไหนได้มันออกไอ้นี่รัวจัดเลยเด้อ คือแบบว่า พี่ไม่ค่อยชอบนะแบบว่าถ้ามาแบบเนี้ยพี่ชอบแบบไอ้ตู้แบบเดิมๆมันเนี่ยที่แบบว่ามันมาแบบเนี้ยอืม มันมีของหลายๆอย่างให้สุ่มมากกว่านะอืม มาแบบนี้คือมันแบบ มันก็การันตีแหละพันห้านะแต่ว่ามันคือแบบ ดูดิมันลงมันลงแต่เนี่ยคือแบบเราก็ น้อยใจนะเอ้ย ลงแต่นี้นี่ สามอย่างโอ้โหจบเลย ชีวิตนี้จบ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยกันนะผมสำหรับกิจกรรมคลังแสงอาวุธ สกินปืน อีโวนั่นเองนะผมมีด้วยกันสี่กระบอกน้องคนไหนเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยละกันนะผมพี่ก็โชคดีนะที่แบบว่า เป็นแบบยุคก่อนๆอ่ะคือแบบว่าสุ่มตู้เลย <laughs> เป็นยังไงบ้างผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้ก็แบบว่า เจ็บนะ พี่บอกเลยตู้นี้เจ็บจัดนะผมก็ฝากด้วยละกันนะผมสำหรับกิจกรรมที่มีชื่อว่า ปืนอัปเปลนั่นเองนะผมน้องคนไหนเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกันกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ขิงพี่ด้วยละกันนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซขึ้นมาสวัสดีครับ